สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านวันนี้สวัสดีตอนเที่ยงกว่านะครับเนาะเที่ยงกินข้าวแล้วนะครับวันนี้ก็ พอคนผู้ให้เสียงดีก็ครับคนผู้ให้ทำพิณนะครับเนาะช่างพิณบ้านๆมาลัยทองเสียงพิณมื้อนี้ก็ มีพิณใหญ่นะครับเนาะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับพิณสวยงามมาให้เบิ่งนะครับต้อง ก็เลยต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์แสวงนะครับท่องเหลือนะครับเนาะที่เป็น ผู้ประกาศคุณประการละคุณนะครับพี่น้องที่ว่า เอาพิณมาลัยทองไปเป็น10กว่าตัวแล้วครับ แต่ยังบ่พอนะครับเนาะก็ยังไม่อีกแล้วว่า <laughs> ขอบคุณหลายๆครับวันนี้ก็ รีวิวแล้วก็ส่งให้นะครับวันนี้ก็สิมีสายตะไคร้สวยๆนะครับอาจารย์เนาะนะครับ ขอบคุณมากๆครับสายตะไคร้สวยๆงามๆให้นะครับแล้วก็ปิก Fender นะครับเนาะ นี่ครับสวยๆงามเนาะสีหานนะครับพี่น้องให้เล่า ให้อาจารย์ไปตดีนะครับเนาะแล้วสายไพ่สวยๆนะครับวันนี้มาฟัง เบิ่งนะครับเนาะเสียงโป้งกันนะครับพี่น้องนี่เป็นไม้ตะแบกนะครับเนาะก็ที่ต้องบอกก่อนว่าไม้ตะแบก กว้าง11นิ้วครึ่งครับพี่น้อง11นิ้วครึ่งแล้วก็ หนา2นิ้วกว่านะครับแล้วก็ ยาว15นะครับ15นิ้วนะครับเนาะ เป็นท่ามากิ่งของพี่กุลาฟินแลนด์นะพี่น้องในสั่งพันนะครับเนาะ แรงจัดกับอันนี้เป็น1 volume นะครับแล้วก็1 volume เนาะเล่นได้ volume หน้า volume หลังแล้วก็บวกกันได้นะครับเป็น3เสียงครับพี่น้อง เป็น3สาย15เพชรเนาะพี่น้องเบิ่งก่อนครับ บาดำเนาะครับบาดำ สวยงามนะครับแล้วก็เป็นนี่ลูกเกึ่งรองนะครับเนาะนี่ครับ ว่าหน้านี้ก็ของอาจารย์ปัญญาพลนะครับกอกแก๊กนะครับเนาะ สวยงาม ตามท้องเรื่องครับพี่น้อง3สายนะครับเบิ่งนะครับนี่ครับลูกกึ่งสวยงามนะครับเนาะหัวหน้ากระถอดได้นะครับเนาะ ลูกบิดตันอย่างดีเป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับไม้ตะแบกครับตัวใหญ่ครับ อันนี้เป็นโป้งนะครับโป้งกึ่งไฟฟ้านะครับเนาะ อันนี้บ้านได้เปิด volume นะครับนี่ครับ ครับ เสียงก็จะใสๆนวลๆครับ นี่ครับฟังเบิ่งนะครับเนาะโป้งธรรมดาครับ อันนี้คืออาจารย์เป็นสั่งทำโดยพิเศษนะครับเนาะตามใจแบบ ที่ว่าตามสั่งนะครับเนาะอาจารย์เราชอบตัวใหญ่ๆกว้างๆนะครับเนาะแล้วก็เห็นให้ ตามที่ต้องการนะครับเรามาฟังเสียงปากไฟฟ้าครับวันนี้ครับอันนี้ถอดแจ็คนะครับเนาะ จะใส่เสียงควีน ดีเลย์ก่อนนะครับเนาะ ฟังตัวนาครับพี่น้องตัวนาครับ ครับ เสียงจะกว้างๆครับ ปิดตัวนาไว้นะครับเนาะ ในตัวหลังครับ เป็น contact ที่ว่าสวยงามนะครับเนาะของพี่กุหลาบฟินแลนด์นะครับงานสั่งพันนะครับเนาะ handmade ครับ ครับปิดไว้ครับ เล่นได้3เสียงนะครับ1เสียงครับ นี่จะแรงกันนี้ครับ เอามาฟังมึงครับพี่น้อง เราจะฟังตัวหน้าก่อนนะครับเนาะ ปิดตัวหลังเลยครับเนาะ นี่คือตัวหน้านะครับ อันนี้ปิดไว้นะครับ นี่ครับ เอาตัวหลังครับ นี่ครับ สัญญาณก็เงียบดีเนาะพี่น้องเนาะ เสียงรบกวนบ่มีนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ บ่ได้จับกาวนะครับพี่น้อง ปล่อย อันนี้มาฟังตัวหลังครับ ตัวหลังครับ นี่คือตัวหลังนะครับเนาะ ตู้รับจะสิบ่ได้นะครับพี่น้อง มันดังแฮงก็เอาตัวหน้าตัวหลังนะครับ บวกกันนะครับ เป็นสองเสียงครับ บัดนี้เป็นสามเสียงนะครับ หน้าหลังครับ เสียงก็ยังกลมกล่อมเหมือนเก่า นี่ครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวฟังเสียงเฟเซอร์ครับ วันนี้มาฟังเสียงยาวนะพี่น้องเนาะ ฟังทีละตัวครับ เสียงเฟเซอร์ผสมดีเลย์ รีเวิร์บนะครับเนาะ ตัวหน้าครับ นี่ครับ เสียงยาวนะพี่น้อง นี่คือตัวหน้าครับ อันนี้มาฟังตัวหลังเนาะพี่น้อง เฮ้ย ยาวม่วนบ่ ครับ นะครับ เดี๋ยวต้องมาฟังสองตัวนะครับพี่น้อง เอาเสียงแบบเบสเซอร์ก่อนนะครับเนาะ อีกเสียงหนึ่งครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เสียงเนาะ ก็สิจบคลิปประมาณนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับเด้อ ใดก็ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ จะรีบไปส่งให้อาจารย์นะครับผม มื้ออื่นน่าจะถึงนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ